เคล็ดลับการวางแผนภาษีและการทำบัญชีของธุรกิจออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มสำหรับผู้ประกอบการออนไลน์ที่เริ่มต้นศึกษาเรื่องบัญชีภาษีในการทำธุรกิจออนไลน์ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง เพราะดูเรื่องของเอกสารบัญชีภาษีก็ยุ่งยากและซับซ้อน แต่ก็ยังอดกังวลไม่ได้ แนะนำให้เริ่มต้นจากการเรียนคอร์สนี้เลยค่ะคอร์สเรียนออนไลน์เคล็ดลับการวางแผนภาษีและการทำบัญชีของธุรกิจขายออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม เนื้อหาในคอร์สนี้จะสอนตั้งแต่การเลือกรูปแบบการประกอบธุรกิจ ธุรกิจออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ภาษีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลธรรมดา นิติบุคคล เอกสารประกอบการทำธุรกิจ การทำเรื่องของ e-Tax Invoice และยังได้เรียนรู้เรื่องของธนาคารส่งข้อมูลอะไรเราบ้างให้กับกรมสรรพากร ในเรื่องของการนับสต็อกสินค้า และเนื้อหาอื่นๆ อีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะ ประโยชน์ที่ผู้เรียนจะได้รับและสามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจได้จริง ได้รับความรู้ในเรื่องของการจัดทำเอกสารเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ ได้รับแบบฟอร์มเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง รู้วิธีการเข้าถึงรายงานในส่วนต่างๆ ของแต่ละแพลตฟอร์มได้อย่างถูกต้อง สามารถยื่นเสียภาษีพร้อมวางแผนภาษีได้อย่างถูกต้อง อัปเดตกฎหมายล่าสุดจากกรมสรรพากร ผู้ประกอบการที่ขายของออนไลน์ห้ามพลาด หมดกังวลเรื่องบัญชีภาษีด้วยคอร์สเรียนนี้ จากราคาปกติ 11,990 บาท พิเศษเพียง 3,990 บาทเท่านั้น พร้อมปรึกษาเรื่องบัญชีภาษีได้ด้วย 1 ครั้งมูลค่าสุดคุ้มเพียง 2,990 บาท รีบทักหาทีมงานได้ที่เพจโรงเรียนสอนผู้ประกอบการ by Way Accounting หรือโทร 0984494246 ให้ Way Accounting เป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นธุรกิจคุณค่ะ